สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้ พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มา พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันที่พ่อใหญ่มหา ส่องพระบ้าน ได้อัดคลิปนี้ตรงกับ วันที่ 5 ธันวา ซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ ถ้า เพื่อนๆ FC คนไหนยัง มีพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ พาพ่อ ไปเที่ยว กราบพ่อทำดีเพื่อพ่อแล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกับพ่อ ก็ยังดีนะครับ หรือเพื่อนๆ FC คนไหนที่มีพ่อท่านเสียชีวิตแล้วก็ ทำดีเพื่อพ่อ ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านให้เราบังเกิดมา ในโลกใบนี้ แล้วก็ ตั้งปฏิภาณว่า เราจะเป็นคนดีของชาติ เราจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ เราก็จะ ทำดีเพื่อ สังคม เพื่อทดแทนบุญคุณที่พ่อ ให้เราเกิดมาถึงแม้ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้ว นะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ เพื่อนๆ คำว่าพ่อคือผู้มีบุญคุณต่อพวกเราที่ให้เราเกิดมา เราก็จงเป็นคนดี เราก็ อยู่ในศีลธรรมอันดี แล้วก็สร้างสรรค์สังคมที่เราอยู่ ให้เกิดสันติสุขร่วมกันนะครับ สมกับเป็นวันพ่อแห่งชาติ แล้ววันนี้ก็เป็น วันดินโลกด้วยนะครับ วันที่ 5 ธันวาถือว่าเป็นวันดินโลก วันแห่งความอุดมสมบูรณ์ วันแห่งความมั่งคั่ง ถ้าโลกใบนี้ไม่มีพื้นดินให้เราอยู่อาศัย ไม่มีพื้นดินให้เราทำการเพาะปลูก มนุษย์โลกเราก็คง ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ นะครับ พ่อหลวง รัชกาลที่ 9 ท่านจึงได้ นำ ดิน มาให้พวกเราได้ คุ้นเคยนำดินมาให้เรารู้จักแล้วก็นำดินมาให้เรารู้จักคุณค่าประโยชน์ของการอยู่กับดินแล้วก็ได้ประโยชน์จากดินมากที่สุด สหประชาชาติจึงประกาศให้วันที่ 5 ธันวา เป็นวันดินแห่งโลกนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เพื่อนๆ FC ทั้งหลาย พระสมเด็จวัดระฆังได้ชื่อว่าเป็นดินที่แพงที่สุดในโลกนะครับ ดินนิดเดียวราคาต้อง 50 ล้าน 100 ล้าน 200 ล้าน 300 ล้าน 1,000 ล้านก็มีนะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาขายได้จริงๆนะครับ เพียงแค่บอกเล่าสู่กันมา แต่ยังไงก็ดีก็ถือว่าพระสมเด็จวัดระฆังเป็นดินที่แพงที่สุดในโลกนะครับ ถ้าพวกเราได้เห็นพระสมเด็จวัดระฆังแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของเก๊ของปลอมหรือของแท้ หรือจะสวยหรือจะไม่สวย ขอให้เพื่อนๆ FC ทั้งหลายคิดว่า พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นองค์พระปฏิมา เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าของพวกเรา ท่านเป็น ครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นศาสดาเอกในพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้ง ของ อนิจจังทุกขังอนัตตา กฎไตรลักษณ์ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาใด ร่ำรวยหรือยากจน หรือไม่เราจะมีบ้านหลังโตหรือบ้านหลังเล็ก เราก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์นี้ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ นะครับ เราจงอยู่ภายใต้กฎอนิจจังนี้ ให้เข้าใจ วันนี้ร่ำรวย พรุ่งนี้เราอาจ จะเป็นคนจน วันนี้เราหัวเราะ พรุ่งนี้เราอาจร้องไห้ ทุกอย่าง ผันแปรเปลี่ยนไป ตามกฎแห่งอนิจจังนะครับ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน วันนี้เราหน้าตาหล่อสวย วันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่หล่อไม่สวย วันนี้เรามีของที่เรารักสุดหัวใจ พรุ่งนี้เราอาจจะเสียของที่เรารักสุดหัวใจไปก็ได้ ทุกอย่างมันบังคับ ไม่ได้ ทุกอย่างเราจะยึดมั่นว่าให้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎ อนัตตานะครับ สุดท้ายคือ ทุกขังความเป็นทุกข์ ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะไม่เกิดความทุกข์นะครับ กษัตริย์พระราชาจอมจักรพรรดิท่านก็มีความทุกข์ทุกข์ในแบบฉบับของจอมจักรพรรดิขององค์ราชาของพระราชา ทุกข์ของมหาเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านพันล้าน เขามีความทุกข์ทุกข์ในแบบฉบับของมหาเศรษฐีเขาก็มีความทุกข์ ทุกข์ในระดับความเป็นคนจน ชาวบ้านทั่วไปเขาก็มีความทุกข์ในระดับของความเป็นคนจนชาวบ้านทั่วไป ไม่มีใครที่ไม่เกิดความทุกข์ แต่เพียงว่าเราจะมองความทุกข์นั้นว่า ทุกข์เกิดขึ้นกับเราแล้วเราจะจัดการเราจะหาทางออกเราจะบริหารให้ความทุกข์ผ่านจิตใจของเราไปได้อย่างสงบแบบไหน ดังนั้น อนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์นี้เกิดขึ้นกับทุกคนที่อยู่ภายใต้บนดิน ของโลกใบนี้นะครับ เพื่อนๆ FC ที่มี องค์สมเด็จวัดระฆัง ไม่ว่าจะเป็นของแท้ ของปลอมเราก็ขอมองว่าท่านคือองค์พระปฏิมาขอเพียงแค่ใจเราเคารพศรัทธาเชื่อมั่น นะครับ ถ้าหากมาดแม้นว่าเรามีสมเด็จวัดระฆังแท้ ท่านจะคุ้มครองเราก็ต่อเมื่อเราเป็นคนดีคนมีศีลมีธรรม นะครับ หากมาดแม้นว่าเรามีสมเด็จวัดระฆังแท้อยู่ในคอเรา ถึงคราวที่เราต้องไปเราก็ไม่รอดถึงคราวว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รอด นะครับ ดังนั้นเมื่อมีสมเด็จแท้ที่คอเราจะต้องมี ความดีงาม ประพฤติอยู่ในศีลธรรมด้วยนะครับหากมาดแม้นว่าเรามีสมเด็จที่คิดว่าไม่จริงไม่แท้อยู่ที่คอแต่ถ้าเราเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมรุกขเทวดาภูมิเทวดา อาขาเทวดาท่านก็ปกป้องคุ้มครองปกปักรักษาเรานะครับเพราะดินนี้ ที่เราเห็นเล็กๆนี้นิดหน่อยนี้แพงที่สุดในโลกนี้ คือเป็นสัญลักษณ์องค์พระพุทธปฏิมานะครับ องค์ที่ผมนำมาเสนอ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูอยู่นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังยุคปลายบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับเป็นปูนเปลือกหอยสุกนะครับปูนละเอียดนะครับ เป็นปูนเปลือกหอยที่ผ่านการเผา แล้วก็คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหมาแล้วนะครับจึงดูให้เหมือน เป็นลักษณะคล้ายปูนเพชร แต่ไม่ใช่ปูนเพชรนะครับเพื่อนๆองค์นี้ ผมส่องดูแล้วผมสัมผัสดูแล้ว ผมพิสูจน์เนื้อในพระองค์นี้ดูแล้วไม่ใช่เป็นเนื้อปูนเพชรนะครับแต่ลักษณะท่าน วรรณะสีของท่านจะออกมันวาวใสเหมือนปูนเพชร แต่ไม่ใช่ปูนเพชรนะครับเป็นปูนเปลือกหอยสุกที่คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิทธิเจผงตรีนิสิงเหนะครับ แล้วก็เป็นพระที่เชื่อมด้วยน้ำมันชังอิ้วเยอะนะครับจึงให้ เกิดการซึมการย้อยการไหลออกมาด้านนอกของ น้ำมันชังอิ้วเยอะเป็นพิเศษเราจึง เห็นว่าเนื้อผิวพระนี้ มันวาวนะครับเหมือนเนื้อปูนเพชรแต่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆองค์นี้เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยสุกนะครับ เราจะเห็นเนื้อด้านในที่เป็นคราบดำๆติดอยู่นี้นะครับเป็นคราบที่เกิดจาก น้ำมันชังอิ้วนะครับนี่ แล้วก็จะมีคราบเป็นลักษณะ เศษของปูนเปลือกหอยติดอยู่ องค์นี้ผมส่องกลางแดดนะครับเพื่อนๆ เห็นความระยิบระยับของปูนเปลือกหอยชัดเจนนะครับ ซุ้มระฆังนะครับซุ้มระฆังนี้สวยงามนะครับยุบย่นหดเข้าไปด้านในซุ้มระฆังนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ความเป็นธรรมชาตินะครับ ซุ้มระฆังของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราดูแล้วจะยุบย่นหด ไม่เสมอกันนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะครับ ไม่มีส่วนใดของสมเด็จวัดระฆังไม่ว่าจะเป็นองค์ครูองค์ดาราองค์ในตำนาน หรือว่าองค์ที่ดังที่สุดในโลกโซเชียลอยู่เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อันดับแรกลองสังเกตซุ้มระฆังดูท่านจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งราบเรียบเสมอกันนะครับ แล้วองค์นี้นะครับเราจะเห็นลักษณะเกศนะครับเกศนี้พาดผ่าน ซุ้มระฆังนะครับ ไม่เป็นการแทงทะลุนะครับแต่เป็นการพาดผ่านซุ้มระฆังไปอย่างสวยงามนะครับ องค์นี้เราจะเห็นเนื้อเกินของบล็อกพิมพ์มาเยอะนะครับ โบราณท่านว่า ถ้าเราเห็นลักษณะ มวลสารของสมเด็จวัดระฆัง ที่มีเนื้อเกินออกมาเยอะลักษณะอย่างนี้ นั่นแสดงว่าองค์นั้นจะอยู่ท้ายๆของ การสร้างสมเด็จวัดระฆัง 84,000 องค์นะครับจะเป็นองค์ลำดับสุดท้ายของคราวสร้าง สมเด็จใน ครั้งนั้นๆนะครับเพราะเป็นการ นำมวลสารที่มีอยู่มาให้เสร็จ ในภายคราวเดียวกันนะครับ ตามตำราก็บอกไว้อย่างนั้นนะครับตามคำจารึก บอกไว้ของหลวงปู่คำนะครับเพราะจะเป็นมวลสารที่เกินออกมาเพื่อให้ท่านได้ติดได้ เป็นการศึกษาว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด ให้เราพิจารณาว่าไม่มีสิ่งไหนที่จะสมบูรณ์แบบ มีสวยแล้วก็มีไม่สวยมีเกิดขึ้นแล้วก็มีตั้งอยู่ นะครับเป็นสังขารโลกเป็นโลกธรรมที่เรา ต้องเห็นในการสร้างพระ ให้เราพิจารณาถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสังขารนะครับ ลักษณะแบบนั้น ทีนี้เรามาดูเนื้อด้านในองค์พระนะครับเราดูแขนนะครับ แขนท่านของพระองค์นี้ดูสวยงามมากเลยนะครับ มีการยุบย่นหดเข้าไปในซอกแขนนะครับส่วนด้านหน้านี้ หน้าท่านนี่ก็เหมือน เมล็ดพริกไทยเลยนะครับหน้าเสี้ยมเลยนะครับมีลำคอชัดเจนอกก็ผึ่งผายนะครับ แล้วก็ เราจะเห็นลักษณะนะครับฐานแรกนี้ดูดีๆเราจะเห็นเป็น รอยเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะหรือเส้นวาสนาก็อยู่ที่เราจะเรียกนะครับ เราจะเห็นลักษณะชายจีวรนี้เป็นเส้นลวดนะครับนี่ ชายจีวรบางเล็กจิ๋วนะครับดูความงามศิลปะของพุทธศิลป์แบบสุโขทัยนะครับ เราจะเห็นฐานสิงห์เห็นไหมครับฐานสิงห์นี่คมขวานเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ฐานสิงห์นี้เป็นคมขวาเลยนะครับเนื้อด้านล่างนี้ลดหลั่นกันลงมา ด้านบนก็ลดหลั่นกันขึ้นไปนะครับ ส่วนฐานหมอนรองสิงห์นี้ก็ มนชัดเจนนะครับดูสวยงามแตกร้าวลึกนะครับแตกร้าวทั้งซุ้มระฆังนะครับการแตกของซุ้มระฆังนี้ก็จะเป็นการแตกแบบผ่าตัดเลยนะครับเป็นลายขวางนะครับนี่เราจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่คือความงามของสมเด็จวัดระฆังแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าพระนั้นท่านสวยแบบฉบับยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับองค์นี้นะครับ เป็นไงครับ ด้านหลังนี้สีวรรณะของท่านเหมือนมีคราบปูนเปลือกหอยเป็นแผ่นติดเลยนะครับลักษณะเดียวกันเราก็จะเห็นน้ำมันตังอิ๋วนะครับเป็นคราบสีน้ำตาลติดอยู่นะครับ เมื่อกี้นี่ผมบอกว่าเป็นคราบเปลือกหอยติดนะครับก็คือด้านนี้นะครับเราดูนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ที่ผมชี้นี้เป็นคราบลักษณะเปลือกหอยติดเลยนะครับส่องนี้ระยิบระยับเลยนะครับ แล้วก็เป็นคราบน้ำตาลไหม้นี้ก็คือเป็นคราบ น้ำมันทางอิ้วเกิดขึ้นนะครับมีรอย หนอนด้นนะครับ รูเล็กรูใหญ่หรือเราจะเรียกว่าเป็นหลุมเทพก็ได้นะครับ ลักษณะพื้นหลังนี้คลาสสิกมากนะครับมนทื่อเลยนะครับไม่เป็นสัน ดูแล้วสวยงามนะครับตามแบบฉบับของพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายเลยนะครับนี่ อย่างนี้ไม่สามารถเลียนแบบได้ ของแท้ของจริงนะครับ170 ปีโดยประมาณนะครับเราเห็นร่องรอยการยุบการแยกการแตกนี่ ดูแล้วไม่มีทางที่จะเลียนแบบนะครับอย่างนี้ เมื่อเราดูด้าน หลังแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนี้เป็นลักษณะข้างเรียบนะครับ เป็นบล็อกสำเร็จนะครับนี่แกะออกจากบล็อกพิมพ์แล้วก็วางเลยนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับเพราะมีส่วนเนื้อเกินจึงให้ดูเป็นธรรมชาติสวยงามนะครับองค์นี้ ดูนะครับเราดูทุกมุมเลยนะครับนี่ เพราะว่าถ้าเป็นของเลียนแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติอย่างนี้ อันนี้ของจริงนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อเราดูด้านข้างแล้วเราก็กลับมาดูด้านหน้าอีกรอบนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อเราเห็นความงามลักษณะอย่างนี้แล้วเป็นดินที่แพงที่สุดในโลก วันนี้ได้ทำคลิปนี้ในวันที่ 5 ธันวาคมพอดีนะครับขอให้ เพื่อนๆสมาชิก FC ทุกท่าน และก็คนที่กดติดตามนะครับถ้าหากว่าพ่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็รักพ่อดูแลพ่อแล้วก็ มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อให้มากนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ